อกุศลมันแปลว่ามันไม่ตัดสิ่งที่ควรตัด กุศลแปลว่าตัดสิ่งที่ควรตัดนี่ก็จำไว้ดีเลยว่า ถ้าพูดว่ากุศลกุศลมันตัดสิ่งที่ควรตัด กุศลตัดหญ้าคาที่ควรตัดแล้วอกุศละมันไม่ตัดหญ้าคาที่ควรตัด พูดง่ายๆก็ว่ามันตัดสิ่งที่ควรตัดแล้วมันหมดปัญหามันก็เป็นกุศล มันไม่ตัดสิ่งที่ควรตัดมันเหลืออยู่เป็นปัญหามันนั่นคืออกุศลนานาชนิดร้อยอย่างพันอย่างหมื่นอย่างแสนอย่างล้านอย่าง ให้ถูกต้องทางจิตเถอะ ให้มีการตัดสิ่งที่ควรตัด ก็เรียกว่าถูกต้องทางจิต ที่เรื่องจิตเป็นอกุศลนี่มันมากมาย นับได้ตั้งร้อยตั้งพันตั้งหมื่นตั้งแสนความรักความโกรธความเกลียด ความกลัวความตื่นเต้นความวิตกกังวลความอาลัยอาวรณ์ความอิจฉาริษยาความหึงความหวง นับได้ตั้งร้อยอย่างพันอย่างหมื่นอย่างแสนอย่างล้านอย่าง มันไม่ตัดสิ่งที่ควรจะตัดออกไปแล้วมันก็เป็นความไม่ถูกต้อง มันถูกต้องทางจิตเนี่ยถูกต้องทางจิต เป็นถูกต้องที่สองเพื่อใครๆก็ระวังรักษาอย่าให้เกิดความผิดพลาดทางจิต นี่มันยิ่งกว่าทางกาย ถูกต้องทางจิตแล้วมันจะไม่มีปัญหาใดๆเหลืออยู่แม้สักเท่าปรมาณูก็ไม่มีปัญหาอะไรเหลืออยู่ ถ้าถูกต้องทาง จิตอย่างเดียวเท่านั้น มันไม่มีสิ่งที่รบกวนจิต จิตมันบริสุทธิ์ มันเกลี้ยงเกลามันไม่มีความรบกวน ช่วยจำไว้เป็นเรื่องที่สองว่าถูกต้องทางจิต จะแจกเป็นชื่อกิเลสตัวไหนก็ได้มันก็ถูกต้องไม่มีกิเลสตัวนั้น ถูกต้องที่สามก็ถูกต้องทางอัตตาทางตัวตนทางตัวตน นี่มันละเอียดลึกยิ่งขึ้นไปกว่าทาง จิตอย่างเดียว เพราะมันเรียกว่าทางตัวตนทางตัวตนทางอัตตานะ ถูกต้องทางอัตตาอัตตานะว่าแปลว่าตัวตนถูกต้องทางกาย เรียกว่าสัมมากายาถูกต้องทางกายถูกต้องทางจิต เรียกว่าสัมมาจิตตาถูกต้องทางจิต เรียกว่าสัมมาอัตตาถูกต้องทางตัวตนมีตัวตนที่ถูกต้อง ไม่เป็นปัญหา ตัวตนที่ถูกต้องนั่นคือมันไม่มีอหังการมมังการ มานะอนุสัย พูดเป็นเรื่องเป็นบาลีเดี๋ยวมันยุ่งยากลำบากมันลืมซะอีก ว่าไม่มีตัวกูไม่มีของกู นั่นแหละถูกต้องทางอัตตา ถ้าเป็นบาลีมันยาวเฟื้อย อหังการะมมังการะมานานุสัย อหังการมันคือว่าตัวกูมมังการว่าของกูมานะคือสำคัญมั่นหมายอนุสัยคือความเคยชิน ความเคยชินที่จะเกิด มานะคือยึดถือว่าตัวกูว่าของกูนี่ ถ้าไม่มี ความรู้สึกเป็นอหังการะมมังการะมานานุสัยแล้วก็เรียกว่าถูกต้องทางตัวตนทางอัตตาทางตัวตน เป็นพระอรหันต์ยิ่งกว่าเป็นพระอรหันต์ ถูกต้องทางอัตตาถูกต้องทางตัวตน นี่เอาที่สี่ข้อสุดท้ายว่าถูกต้อง ทางความว่าง เรียกว่าถูกต้องทาง สุญญตาหรือสัมมาสุญญตา ถูกต้องทางเรื่องของความว่าง ระวังให้ดีนะจะพูดจังๆจริงๆจังๆว่าไอ้ชาติโง่มันไม่รู้เรื่องความว่างอะไรเลย ไม่รู้เรื่องความว่างอะไรเลยมันไม่รู้ว่างนั่นคืออะไร คำว่าว่างมันไม่ได้หมายความถึงว่ามันไม่มีอะไร แต่มันไม่มีความรู้สึกว่าตัวตน มันก็เกิดกิเลสใดๆไม่ได้มันว่างจากกิเลสไม่มีกิเลส โดยประการทั้งปวงกิเลสเล็กกิเลสใหญ่กิเลสต้นเหตุกิเลสปลายหางอะไรมัน ว่างไปหมด เรียกว่าสัมมาสุญญตา ว่างจาก สุญญตา มันกลายเป็น คำซ้ำคำทับศัพท์ จำเป็นที่ต้องทำอย่างนี้ว่าสัมมากายาว่างทางกาย ถูกต้องทางกาย สัมมาจิตตามันว่างทางจิตมันถูกต้องทางจิต สัมมาอัตตามันว่างจากอัตตามันถูกต้องทางอัตตา สัมมาสุญญตา มันว่าง โดยประการทั้งปวง คือว่างอย่างพระนิพพาน พระนิพพานไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยไม่มีอะไรที่เป็น บัญญัติอย่างนั้นอย่างนี้มันว่างเนี่ย สัมมา สุญญตา ชักจะสงสัยเสียแล้วว่าแม้แต่สี่อย่างนี่ ท่านทั้งหลายก็ยังอาจจะจำไม่ได้ก็ได้เนี่ย ไม่ไว้ใจคุณแล้ว ขอย้ำอีกทีว่าขอให้จำ ความถูกต้องสี่อย่างนี้ไว้ให้ได้ ว่างทางกาย เรียกว่าสัมมากายาถูกต้องทางกาย ว่างทางจิตเรียกสัมมาจิตตาถูกต้องทางจิต ว่างอัตตาเรียกว่าสัมมาอัตตาว่างจากตัวตน สัมมาสุญญตา ว่างโดยประการทั้งปวงว่างโดยประการทั้งปวง ถ้าสี่อย่างจำไม่ได้ อย่างนี้แล้วก็จะขอพูดไปตายจะดีกว่าไปตายจะดีกว่า เพราะมันไม่รู้ ความถูกต้อง ความถูกต้องนี่มันต้องว่างสี่อย่างนี้ เมื่อมันไม่รู้ความถูกต้องมันก็มีแต่ความผิดพลาด มันขออย่าให้มันมีความผิดพลาด มันมีแต่ความถูกต้อง ขอย้ำที่ว่าบาลีว่าสัมมาสัมมาสัมมาแปลว่าความถูกต้อง ไม่มีคำพูดคำไหนที่ดีกว่านี้ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มันรวมอยู่ที่สัมมารวมอยู่ที่สัมมาคือความถูกต้อง ความถูกต้องเป็นพระพุทธเป็นพระธรรมเป็นพระสงฆ์ถูกต้องทางกายถูกต้องทางจิตถูกต้องทางอัตตาแล้วถูกต้องทางความว่าง นี่สัมมาสัมมาแปลว่าความถูกต้อง ถ้าว่าไปหา คำไหนในประธานุกรมชาติไหนภาษาไหน ให้ประท้าว่าชาติไหนภาษาไหนบ้างที่มันค้านคำว่าความถูกต้อง คำว่าความถูกต้องมันใช้ไม่ได้ในคนชาติไหนภาษาไหนไปหามาดูที่มันไม่มีนี่ เพราะว่าถ้า พูดถึงว่าความถูกต้องแล้วมันใช้ได้ทุกชาติทุกภาษาไม่ยกเว้นภาษาไหนมันมีความถูกต้อง โดยเฉพาะภาษาพุทธของเรา พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็คือความถูกต้องความถูกต้อง นั่นจึงรู้จักความถูกต้อง รู้จักความถูกต้องรู้จักความถูกต้องยิ่งกว่ารู้จักยิ่งกว่ารู้จักความถูกต้อง <coughs> มีความถูกต้องแล้วมันก็จะ หมดปัญหานะคำว่าหมดปัญหาคือหมดสิ่งที่ ไม่น่าปรารถนาหมดกิเลสหมดตัณหาหมดอะไรหมดไปหมดเลยถ้าว่ามัน หมดปัญหาคือความถูกต้อง ถ้ามันยังมีปัญหาอยู่มันยังใช้ไม่ได้ไม่ว่าใครไม่ว่าจะคนไหน คนชนิดไหนชั้นไหนก็ตามถ้ามันยังมีปัญหาอยู่นิดหนึ่งก็ยังใช้ไม่ได้หรอก ปัญหาเนี่ยต้องไม่มีต้องไม่มี เราจะหมดปัญหาเป็นคนหมดปัญหา เรียกว่าสุญญตาคือคนมีความว่าง ถ้าว่างถ้าไม่ว่างเหลืออยู่นิดแต่มันก็มีปัญหาปัญหาปรมาณูนึงก็เหลืออยู่เป็นปัญหา มันต้องไม่มีปัญหามันจึงจะเรียกว่า คนหมดปัญหา ก็เป็นสัมมาคือถูกต้องที่สุดถูกต้องที่สุด